ยุทำไมยุผอมลงอ่ะ
ไปฟังเคล็ดลับของน้องพายุลูกชายแม่ชม ทำอย่างไรถึงผอมลงรับประกันเห็นผลแน่ อยู่ในวัยกำลังกินกำลังโตเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ซุปตาฝาแฝดน้องสายฟ้าและน้องพายุ ลูกชายสุดที่รักของมามีชมพู่อารยาและป๊าป๊าน็อต วิศรุต ซึ่งปัจจุบันเด็กๆก็เริ่มจะเข้าวัยย่างเข้า4 ขวบแล้ว แต่ความฮอตของทั้งคู่เนี่ยเริ่มจะแซงมามีแบบไม่เห็นฝุ่นซะแล้วล่ะค่ะ เพราะเวลามีคลิปและมีภาพโมเมนต์อะไรก็จะได้รับฟีดแบ็กดีโดยตลอด และก่อนหน้านี้น้องพายุก็ทำเอาป้าเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวของแม่ชม ถึงกับตกอกตกใจไม่น้อยหลังจากเจอหลานในรอบหลายสัปดาห์ พี่พายุผอมลงตัวจริง slender มาก ยุบอกไม่กินเยอะเดี๋ยวมันอ้วน และล่าสุดป้าหวานเจี๊ยบก็ได้เจอหลานๆอีกครั้ง พร้อมทั้งถามเคล็ดลับถึงความผอมของต้าวอ้วงคนเก่งว่าทำอย่างไรถึงผอมลงได้ขนาดนี้ ซึ่งน้องพายุคนเก่งก็ตอบแบบฉะฉานว่ายุออกกำลังกายนั่นเอง พร้อมโชว์ท่าให้ชมเต็มๆอีกด้วยล่ะค่ะ
ยุทำไมยุผอมลงอ่ะ
ออกกำลังกายครับ
ยุออกกำลังกายด้วยเหรอยุออกกำลังกายท่าไหนครับ อ่ะท่าอะไรอ่ะ
ลูกตีลูกตีเป้าหวาน
น่ารักจริงๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ